สวนหน้าอย่างนี้มัน เหนียวเอง
หน้านะเดินหน้าแล้วก็ถอยเดินหน้าแล้วก็ถอยเก็บอะถ้าว่ามันล้มแบบสูงๆหน่อยนึงอะมันจะเดินหน้าอย่างเดียวเลย ข้าวมันจะร่วงเยอะไหมนะ ดูปริมาณข้าวร่วงก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับ คลิปนี้ผมลุยมาถึงกลางนา บ้านยางอุ้มฮะตำบลยางอุ้มอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถเกี่ยวคูโบต้า SR-J3 ครับทุกคน SRJ3 HC มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า ข้าวล้มเกี่ยวได้ไหมวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาดูว่านี่คือด้านหลังของผมเป็นข้าวล้มทั้งบิ้งเลยนะฮะผมจะให้เขาทดสอบบิ้งนี้นะว่าจะเกี่ยวได้หรือไม่เดี๋ยวรอชมกันนะครับทุกคนครับตอนนี้รถมาถึงลูกค้าแล้วครับไปหนุนมาข้างหน้าแล้วครับทุกคน ตอนนี้ รถมาถึงแล้ว ประมาณบ่ายโมงฮะออกมาจากเขมราช คันนี้เมื่อวานนี้เกี่ยวได้4 ไร่นะครับ นี่เลย เดี๋ยวจะให้ทดสอบบิ้งเนี่ยข้าวล่ม ใครจะ
ข้าวล้มบ่
เขาถามเข้ามาเยอะว่าข้าวล้มมันเกี่ยวได้ไหมเนี่ย
ข้าวล้มมันก็ช้าแน่
แต่ว่ามันเกี่ยวได้เนาะแต่ว่ามันเกี่ยวได้
ได้แต่ช้า
เนี่ยเป็นตัว SR-J3 Pro ฮะ คันนี้ใช้งานปกตินะเมื่อวานนี้เดี๋ยวจอดสัมภาษณ์ก่อน เดี๋ยวลงทางไหนได้ไหมเอาจอดตัวนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวจอดตัวนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวสัมภาษณ์กันก่อน ไม้ติดหน่อยถือไม้หน่อย
ครับ
นี่สวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีครับ
เรียกลุงดีกว่าเนาะ
ครับ
ลุงอันนี้มาจากไหนเนี่ย
มาจากเขมราชครับ
เขมราชเนาะเดี๋ยวใช้ภาษาโคราชกันเองเลยเนาะ
ครับ
คนโคราชกันเอง ไอ้คันนี้ เมื่อวานนี่ได้ข่าวว่าไปเกี่ยวมากี่ไร่เนี่ย
4 ไร่ครับ
4 ไร่ลุงครับเองเนี่ย
แม่น
4 ไร่นี่ใช้เวลากี่ชั่วโมง
หมดวัน
หมดวันเลยนะก็อย่างสมมติเนี่ยเขาถามมาจังเลยเนี่ยว่าไอ้รถคันน้อยอย่างเงี้ยวันหนึ่งมันเกี่ยวได้กี่ไร่
แล้วแต่พื้นที่อีก
เนาะแล้วแต่พื้นที่เนาะ
ครับ
ถ้าว่าพื้นที่นะ
ถ้าเป็นข้าวยืนนี่ก็
ถ้าเขายืนนี่เต็มที่เลยไปกี่ไร่
แม่น ข้าวยืนเต็มที่อยู่
กี่ไร่
4 ไร่
4 ไร่ 5 ไร่นี่เนาะ
3ไร่ 4 ไร่ 5 ไร่นี่แหละ
อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดว่าข้าวล่มเนี่ยก็
ข้าวล้มนี่ไม่ถึง
ช้าหน่อย ไม่ถึงนะประมาณ2
ข้าวล้มนี่ประมาณไร่หนึ่ง
ไร่ ไร่หนึ่งนะก็ยังดีกว่าเดินนะ
ก็ดีกว่าดีกว่ามือเกี่ยว
ยังดีกว่ามือเกี่ยวมือนะ โอ้เดี๋ยววันนี้ ผมเห็นในคลิปแล้ว โอ้โหซิ่งเลยนะ แบบเบรกจึกเบรกจึกเลยอ่ะ
เออ <laughs>
อันนี้ ตอนแรกจะไม่ขายนะ <laughs> พอดีลูกค้าอยากได้ก็เลยขายอันนี้ดูฟางดูเฟือง
เออ
เฟืองนี่ยังอยู่เลย นี่
ล้างมาหน่อยเดียว
ฟางข้าวยังมีอยู่เลยเนี่ยใหม่ๆเลยเนี่ยเกี่ยวมาเมื่อวานนี่เอง เดี๋ยวรอลุงอีกคนนึงเจ้าของคนซื้อว่า
โอ้คนซื้อ
ให้เขามาดูระบบจะได้เทสระบบให้เขาดูว่า
อ๋อ
บอกว่าวิธีการใช้งานของเจ้าคันเนี้ยมันใช้งานยังไงแล้วก็เวลาเกี่ยว
เกี่ยวก็เอาน้ำมันเครื่องหยอดเนี่ยเวลานั้น
อะไรยังไง อันนี้ไม่ได้หยอดมาใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้หยอดล้างออกเนี่ย
อ๋อเขาเอาน้ำฉีดออกเมื่อเช้านี่เนาะ
ครับน้ำฉีดออกเมื่อเช้า
อ๋อ
ที่แรกว่าจะไม่ล้างมันก็ดูมันคือ
<laughs> รถใช้งานอยู่นะเนี่ย
แม่นใช้ทุกวันเลยแหละ
อ๋อรถใช้ทุกวันเลยเนาะ
ทำทุกวัน
โอ้ปีนี้รับจ้างไปกี่ไร่เลย
ตั้งแต่ข้าวดอครับ
เขา
ก็
ลุงรับจ้างไร่เท่าไหร่
ได้ละ600
600
ครับ
ป้าเราว่าเราจ้างรับจ้าง600เด้ เออเจ้ากันรับจ้าง600ได้คือกันเด้
ไร่ละหกซ้ำรถใหญ่
เออพอกันรถใหญ่เนาะเพียงแต่ว่ามันช้ากว่ารถใหญ่เนาะ
แม่น แม่นช้าก็รถใหญ่
เออ
ถ้าข้าวล้มนี้มันก็
แพงกว่าอีก ใช่ปะ หรือว่าเท่าเหมือนกันราคาเดียวกัน
แพงกันแพงกว่านี้
ขอสัก5ขอสัก700เนาะถ้าเข้าอันไหนเข้าล้มคอ
700 800ไปงั้น ข้าวล้มมันก็ถ้าจะเกี่ยวของเจ้าของมันก็ได้อยู่ แม่น
นะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
ก็ค่อยๆเกี่ยวไปเรื่อยๆแม่น
เดี๋ยวไปเรื่อยๆ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู เนี่ยผมจะให้ทดสอบนาบิ้งนี้เลยเนี่ยมันล้มขนาดไหนนะมันล้มทั้งแปลงเลยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะให้เขามา เกี่ยวให้ดูเนี่ยเห็นไหม ไม่มียืนสักเส้นเลยนะครับเนี่ย ล้มละเนละลาดอันนี้เขาไม่ได้ว่าล้มละเนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าล้มละเนละนาดมันทับกันไป <laughs> อย่างนี้มันจะเกี่ยวได้ไหมลุงนี่
เกี่ยว
ทับกันยังไง
ก็ได้อยู่ต้องหาลายมัน
ต้องหาลายก่อนเนาะ
หาลายเกี่ยวไหม
อ๋อเธอว่าถ้ามันล้มไปทางไหนเราก็วิ่งสวนนะ
แม่น ไม่สวนก็ได้สวนวิ่งตามลายมันอย่างนี้ก็ได้
อ๋ออย่างนี้มันถ้าอย่างเงี้ยเราวิ่งยังไงเข้าทางนู้นหรือเปล่า
ครับ
วิ่งมางี้เนาะ
แม่น
อ๋อ โอ้เจ้าของเขามาแล้วมั้งเนี่ยขี่
ที่จะซื้อนะบอก
ป้าแม่นบ่หน่อยรถไถแม่นบ่ อ๋อ
เกี่ยวข้าวล้มถ้าข้าว
นี่ ลุงเจ้าของรถเดิมนะฮะเจ้าของรถเลย
เนาะ
ข้าวล้มอย่างนี้จะเกี่ยวได้ไหมนะครับ
ขึ้นยก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
คอมเมนต์ถามกันมาเยอะเลยนะครับจะให้ดู
เหมือนกันกับรถใหญ่
เจ้ารถน้อย SR-J3 Pro ตัวนี้นะครับว่าจะเกี่ยวข้าวล้มได้หรือไม่นะครับ ถอยหลังถอยหลังไม่
อันเนี้ย
มันลงมันช่วงมันลงสูงอะ
สวนหน้าอย่างนี้มัน
ฮะแมน มันต้องก่อออกก่อน นี่สาธิตให้ดูเฉย
เอามาเก็บเดี๋ยวมาเก็บทีหลัง
ๆมันล้มไปทุกทางนี่ไปไม่ได้ มาไม่เสมอเว้ย
อันนี้ล้มจนติดดินเลยนะครับ ล้มจนติดดินเลยอันนี้อาการหนักเลยถ้าล้มอย่างนี้ก็จะช้านะครับช้าตอนเดินหน้านะเดินหน้าแล้วก็ถอยเดินหน้าแล้วก็ถอยเก็บอะ แต่ถ้าว่ามันล้มแบบสูงๆหน่อยนึงอะมันจะเดินหน้าอย่างเดียวเลย แล้วก็ต้นหญ้าที่เยอะเลยอะต้นสูง เนี่ยเห็นไหมน่ะมันล้มจนว่าติดพื้นแหละติดดินแหละประมาณนิ้วเดียวเองอะเห็นไหม ถ้าล้มขนาดนี้มันก็จะเกี่ยวยากนะครับแต่ว่ามันก็เกี่ยวได้ ต้องเกี่ยวช้าๆทำงานช้าๆ
ก็คือข้าวยืนแล้ว ข้าวยืนตรงนี้วะ
ตรงนู้นนะเขายืนที่นู่น มีมองครับมีมองเขามีมองเขาตั้งปะ เขาตั้งเขาตั้งเบิ้ง ตรงหัวได้ป่ะ หัวมัน
ครับ ครับ เวลาว่างเขา จับไป ครับ จะไป
ต้องเดินหน้าถอยหลังเก็บเดินหน้าถอยหลังเก็บอย่างเงี้ยครับเพราะว่านี่แบบล้มสุดๆเลยครับแบบ
บ่ได้ว่า ทำเนี่ย
ล้มแบบสุดๆเลยอะ แบบระเนระนาดพัดไปพัดมา มันไม่ใช่ล้มไปแนวทางเดียวกัน
ก็ได้ได้แบบนี้ เอาพอถือ หลายก็
มันนอนเยอะเยอะเยอะต่ำเกินนะครับทุกคน ไอตัวนี้มันเป็นแค่ตัดคอรวงนะครับชื่อมันว่ารถนวดข้าวตัดคอรวง มันไม่เหมือนกับรถตัวใหญ่ๆที่มันใช้ควักเอานะ เดี๋ยวผมพามาดูว่า เนี่ยข้าวมันจะร่วงเยอะไหมนะ ดูปริมาณข้าวร่วงก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะ ข้าวก็ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่ข้าว วิ่งนี้ผมว่าน่าจะ ประมาณครึ่งวันนั่นแหละนะครับแต่ค่าดีกว่าใช้คนเกี่ยวเยอะเลยแหละ เพราะว่าอย่างที่ เห็นแหละฮะมันล้มทับกันไปมา ล่องครับเบิ้ง
อ๋อบ่ร่องก็ได้ผมทำมาตั้งตาบอดผม
แล้วรู้จักแต่ระบบอย่างเดียว
ครับ
เนี่ย
ร่องเดี๋ยวปล่อยไปมันสิปล่อยสอนเจ้าของดอกตี
มันสอนไปเอง
สอนเฮาดอก แต่ว่าผมถามมัน
อยากปั่นจะวางหัวนี่ลงนี่ครับ เปิดตัวเดียวนี่
ว่ามันสิไหลเข้าเลย
แม่นมันจะไหลเข้า ไปนี้ สมมตินี่เป็นข้าวนี่ข้าวที่เราเกี่ยวนั่น
อย่างข้าวรุ่นที่เกี่ยวข้างๆไม่หมดนะ
ข้าวที่เกี่ยวนี่
ข้าวเกี่ยวไม่หมด
นี่กองเนี่ย
รถนะรถเอารถนะข้าง
ข้าวที่เกี่ยวเป็นลายนะ มันก็จะปั่นไปมัดไปเรื่อยๆ
โอ้ย
ไม่ต้องไปจ้างรถสี ไม่ต้องไปจ้างรถปั่น
ไม่ต้อง
เขาเกี่ยวสี
ข้าวเกี่ยว
เขาสี
ที่อาคนเกี่ยวนั่น
ลูกเกี่ยวเป็นมัดแล้ว
นั่น
บ่ต้องจ้างรถสีเอานี่เกี่ยว
แล้ว อันนี้
สีเลย
ตีออก
ไหนบ้างครับทุกคน นี่ก็คือ การทดสอบการเกี่ยวข้าวที่มันล้มนะครับ ก็ เกี่ยวได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะใช้เวลาที่ นานสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องเข้าใจครับเป็นรถเกี่ยวคอรวง
เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่บ่ครับ
มันไม่ใช่รถควักนะครับมันไม่ใช่รถเรียกว่ารถคุย
เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่
มันได้ที่ชมคลิปไปนะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถอยหลังเป็นตัวนี้